Greeting everyone สวัสดีครับ พบกับผม a p p เตอร์วันนี้เราก็อยู่เกม Fate/Grand Order เซิร์ฟ NA North America ใน Event ของ GUDAGUDA Honnouji Rerun นั่นเองนะครับ นะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ เราก็ ไม่ได้เจอกันนานเลย <laughs> ประมาณน่าจะเดือนหนึ่งนะครับ หลังจาก Event ตัวของ วาเลนไทน์จบไปนะฮะ เราก็ ไม่ได้เจอกันเลยใช่ไหมก็อันนี้เป็น Event rerun นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยผมเคยเล่นมาแล้วนะครับ ผมได้ NOBU มาตั้งนานแล้วนะฮะ โอเคเราก็มาอยู่ในบท Prologue นะครับ หรือว่าบทนำนั่นเองนะ ซึ่งมีชื่อว่า The Warring Era of Heroic Spirits นั่นเองนะครับหรือแปลเป็นภาษาไทยก็จะประมาณว่า นะครับ ยุคแห่งการต่อสู้ของ วิญญาณวิรชนนั่นเองนะครับ โอเค ก็ด่านนี้ฮะ พอเราเล่นจบแล้วเราก็จะได้ตัว NOBU มานั่นเองนะครับ โอเคตามนั้นนะฮะ ซึ่งตีผมก็จัดไปประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับการเล่น Event นี้คร่าวๆให้ฟังนะครับสำหรับใครที่อาจจะมาเล่น Event นี้เป็นครั้งแรกนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ของแรกเนี่ยใน Event ครั้งนี้มันจะมีอยู่ 2 รูปแบบนะครับ ก็คือรูปแบบที่1เนี่ยจะเป็นต้องใช้แต้มแรกนั่นเองสะสมแต้มไปเรื่อยๆนะฮะเพื่อ จะได้ของนะครับตามจำนวนแต้มที่ถึงนะครับ ซึ่งมันก็จะมาอยู่ณจุดๆนี้นะครับ มันจะโชว์ให้ดูว่า ตัวละครเนี่ยจะได้แต้มเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นตัว NOBU เนี่ยก็จะได้ 60 นะครับ เอมิยะได้ 40 นะฮะ แล้วตัวละครอื่นๆนะครับ เช่น 3 ดาวพวกนี้ก็จะได้อย่างละ 20 นะครับ ซึ่งคนที่ได้เยอะที่สุดเนี่ยจะเป็นโอกิตะซังนะครับ ซึ่งผมจำไม่ได้แล้วว่ามันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าใน Event ครั้งนี้มันจะมี CE ตัวบวก นะครับ บวกแต้มด้วยนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ แล้วก็จะมี CE นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เป็นเพิ่ม drop ของนั่นเองก็เหมือนกับ Event ก่อนๆนะครับ ก็ต้องเอาของไปแลก ของโวนู่นนี่นั่นนะฮะ มากมายหลากหลาย ก็ประมาณนั้นครับ โอเค ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเราไปลุยเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่านะครับศัตรูไม่ได้เก่งมากก็เอาตี้แบบจัดเต็มค่าไอ้นี่ไปเลยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนนิดนึง โอเค จัดเต็ม ค่า point ไปเลยแล้วกันนะครับ ไปลุย GUDAGUDA Honnouji Prologue บทนำนั่นเอง Event นี้ก็จะกาวๆหน่อยนะครับ เตรียมตัวรับแรงกระแทกคานเดียกำลังถูกบุกอีกแล้วเหรอ จากใครกันน่ะจากไหนกัน พวกมันน่ะดูเหมือนว่าจะเข้ามาโดยตรงจากมิติที่แตกต่างออกไปนะแต่ว่าเพื่ออะไรกันน่ะฉันน่ะสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนั้นมากเลย วิ่งไปดูนะครับอ๋อไม่ใช่มาชูวิ่งมาด็อกเตอร์คะมีเหตุการณ์ฉุกเฉินเหรอคะโอ้แล้วก็สวัสดีค่ะรุ่นพี่ เธอดูร่าเริงเหมือนเช่นเคยเลยนะวันนี้ข้อแรกนะครับข้อ2วันนี้เนี่ยมีข้าวอะไรกินเหรอเช้าเนี่ย ทำไมเริ่มมามันก็กาวอย่างนี้ ร่าเริงเหมือนเดิมเลยครับนะมาชูจ๋าค่ะแน่นอนมันดีนะคะที่ร่าเริงแบบนี้ฉันอะได้ทานอาหารเช้าอร่อยๆด้วยวันนี้ ฉันคิดว่าพวกเธอน่ะทำตัวใจเย็นเกินไปหรือเปล่าการทักทายกันเนี่ยถือเป็นสิ่งสำคัญก็ตามนะแต่ว่าตอนนี้น่ะพวกเรามีผู้บุกรุกนะ แย่จริงเดี๋ยวฉันจะออกไปพบกับพวกเขาเดี๋ยวนี้เลยค่ะรุ่นพี่คะได้โปรดตามมาด้วยค่ะ แล้วก็มาสินะปฏิกิริยาน่าจะอยู่รอบๆนี้ มาชูข้างหลังเธอ อะ เอ๊ะ เอ๊ะ ปกติมันต้องมีเสียงนี่นะเสียงมันจะประมาณ นับบูยับ งงดิมาชูจ๋า วะ อะไรฟะน่ะข้อแรกนะครับข้อสองฮะ ฮะ NOBU NOBU นั่นมันตัวอะไรกันน่ะ อยากจะถามเหมือนกันจะมาชูจ๋า ระวังนะมาชูถึงแม้ว่ามันจะดูเหมือนกับมุกตลกก็ตามนะแต่ว่าเจ้าพวกนั้นน่ะมีทักษะการต่อสู้ที่สูงมากเลยนะจากที่มันโชว์บน แผงหน้าปัดเนี่ย นับบู มาสเตอร์ระวังค่ะ อยู่จุดตรงนั้นเลย นับบู ไอ้เหี้ยขาดครึ่ง ใครกันน่ะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะฉันคือชินเซน ไม่สิคือต้องเรียกฉันว่าซากุระเซเบอร์ จ้ะตามนั้นเลยจ้ะ ซากุระเซเบอร์เหรอคะ ใช่แล้วค่ะฉันอะมาอยู่ที่โลกแห่งนี้เพื่อที่จะไล่ตามเจ้าสัตว์ประหลาดปริศนานั่น เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเจ้านักฆ่าคนอย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวอย่างนี้สิ ฮ่ายถึงตัวฉันยามปกติจะจัดการพวกเขาแบบไม่คิดอะไรก็เถอะนะแต่ว่ามันก็ยากสำหรับฉันเหมือนกันนะ เอ๊ะทั้งสองคนเป็นใครกันเหรอคะหาตัวฉันเหรอฉันคือจอมมารฟ้าที่6แห่งสวงสวรรค์ NOBU อะไม่สิ แบบปีศาจใช่แล้วฉันอะคืออาเชอร์ปีศาจ ได้เหรอเนียนเหรอ คุณอาเชอร์ปีศาจกับคุณเซเบอร์ซากุระ เข้าใจแล้วค่ะ ขอฉันขัดจังหวะสักแป๊บนึงได้ไหมฉันน่าเจอสถานที่ที่เจ้าพวกนี้น่ะมันเกิดขึ้นมามันเป็นมิติที่แตกต่างออกไปซึ่งมันชนเข้ากับคานเดียน่ะ พวกเราจำเป็นจะต้องทำลายแหล่งของปัญหานี้ ถ้าเกิดว่าไม่แล้วก็คานเดียน่ะจะต้องเต็มไปด้วยเจ้าสัตว์ประหลาดนั่น ฉันน่ะได้คำนวณตำแหน่งในการ ray shift เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะไปได้ทุกเมื่อ เอาล่ะ ไปจัดการพวกมันให้เร็วเลย เข้าใจแล้วค่ะ ฉันจะรีบไปที่นั่นพร้อมกับรุ่นพี่นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพวกคุณทั้งสองคนน่ะจะทำยังไงต่อไปคะ พวกเราน่ะก็คงจะทำแบบเดียวกันกับพวกเธอนั่นแหละ ได้โปรดให้พวกเราตามพวกเธอไปด้วยนะ เธอจะโอเคหรือเปล่าอาเชอร์ ก็ได้ก็ได้ ก็มันเป็นปัญหาของพวกเรานี่นา และฉันก็เบื่อที่จะไล่ตามพวกมันแล้วด้วย ย่อมได้จอมมารฟ้าที่ 6 เดมอนอาเชอร์ จะให้เธอยืมมือเอง อ่ะนึกว่าจะไปเลยสิ ยังไงก็ตาม ถ้าพวกเธอ ray shift ไปกันหมดแล้ว ฉันจะทำการล็อกระบบมันนะ เมื่อทำแบบนั้นพวกเราน่ะจะได้มีเวลาคิดอย่างสงบสงบซะบ้าง อีกอย่างหนึ่ง Servant สองคนนั้นน่ะทำยังไงพวกเขาน่ะถึงเข้ามาในคานเดียได้กันล่ะ ดูเหมือนว่าพวกเขาน่ะจะเชื่อมโยงกันกับมิติแปลกๆ ที่ความเป็นไปได้ไม่มีที่สิ้นสุดนะ ดูจากเงื่อนไขที่พวกเขา ray shift เข้าไปแล้ว เอ๊ะนั่นมาอะไรกันน่ะ ปรากฏการณ์การครอบงำจากมิติอีกมิติหนึ่งงั้นเหรอ แบบนี้มันค่อนข้างน่ากลัวเลยนะ โว้วนั่นมาอะไรกันน่ะ กลุ่มของเจ้าสัตว์ประหลาดพวกนั้น แล้วก็มีอย่างอื่นอีก พวกนั้นน่ะ ไม่ใช่เป็นShadow Servant ซะทีเดียว ยังไงก็ตามฉันน่ะเชื่อมั่นในแอปโกะนะ ว่าเธอน่ะจะสามารถที่จะจัดการกับพวกนั้นได้ เอาล่ะตอนนี้ได้เวลาที่ฉันน่ะจะต้องกลับไปที่เตียงแล้วล่ะ เดี๋ยวด็อกเตอร์จะอู้อีกแล้วเหรอ ฉันน่ะง่วงจังเลย เพราะว่าฉันน่ะส่งข้อความถึงมากิมาริ จนกระทั่งดึกดื่นเมื่อคืนน่ะ นายน่ะส่งข้อความไปหาเธอ และเธอน่ะก็เอาแต่ด่านายกลับมาเนี่ย แบบนั้นมันเป็นการลงโทษแบบไหนกันน่ะ มันไม่ใช่การลงโทษสักหน่อย แต่มันเป็นรางวัลนะ <laughs> ด็อกเตอร์ ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ฉันอาจจำเป็นจะต้องไปงีบสักหน่อย เพื่อที่จะ reset จิตใจของฉัน แล้วก็ทำให้ขาของฉันน่ะยืนไหวอีกครั้งหนึ่ง เอ๊ะ เธอก็อยู่เหรอโฟ เธอถูกทิ้งไว้เบื้องหลังเหรอ เอ๊ะ เธอน่ะมีความรู้สึกแย่ๆ เธอก็เลยไม่ไปกับพวกเขางั้นเหรอ ความรู้สึกแย่ๆ ครับ ความกาวกำลังจะมาเยือน ทุกคนเตรียมรับแรงกระแทก การ ray shift เสร็จสิ้นแล้วค่ะ แต่ว่าพวกเราน่ะอยู่ที่ไหนกันน่ะ ดูเหมือนว่าจอกศักดิ์สิทธิ์แห่งจักรวรรดิน่ะจะสูญเสียการควบคุม แล้วก็สร้างมิติที่แยกตัวออกมาภายในมิตินี้แหละนะ จอกศักดิ์สิทธิ์แห่งจักรวรรดิ เอ๊ะนั่นมาอะไรกันนะคะ พวกเราค่อยพูดกันที่หลังนะ พวกมันมาแล้ว โอเค NOBU มินิ NOBU NOBU ยับยับ
一気呵成に滅ぼしてくれよ。
ยาบือ ขยี้
では。
ขยี้มัน NOBU ก็ศัตรูไม่ได้เก่งมากนะครับ เพราะว่ามันเป็น quest ที่ให้
つまらん。
คนแค่เล่นจบ คุยุกินะครับ ก็เล่นได้แล้ว
罠。
ดับเบิล ดับเบิล
うむ。
当然の結果じゃな。
เอา คนไม่ได้ทำอะไรเลยทำไมพูดล่ะ เดี๋ยวนี้ โอเคดูซิได้อะไรบ้าง เอาไม่ได้ point เลยเหรอ จอกอันนั้นสูญเสียการควบคุมเหรอคะ ค่ะมันมีสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ในโลกของเราแต่ว่าจอกน่ะเป็นแค่สิ่งชั่วคราวที่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยเทคโนโลยีแปลกๆที่ถูกสร้างมาโดย NOBU นะครับ เดี๋ยว spoil เฉยและจุดจบทั้งหมดของสิ่งชั่วครั้งชั่วคราวนั้นก็คือพลังของมันน่ะเกินการควบคุม อันที่จริงแล้วตัวฉันก็ไปเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุนั้นและจิตใต้สำนึกของตัวฉันน่ะก็กลายเป็นรูปร่างขึ้นมาก็เลยกลายเป็น NOBU จิ๋วสินะและที่แย่ที่สุดก็คือพวกมันน่ะได้เอาพลังของฉันไปปกติแล้วตัวฉันน่ะจะ OP มากๆ Overpower นะครับ เหมือนกับ Last Boss เลยแต่ว่าในตอนนี้น่ะตัวฉันน่ะก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเลยกับ Servant 0.5 ดาว พูดง่ายๆก็คือตัวฉันน่ะถูก nerf เป็นเลเวล1ยังไงล่ะ ดาวอย่างนั้นเหรอข้อแรกนะครับข้อ2งั้นก็มีตัวเธออีกคนนึงอยู่สินะ ก็ต้องมีอีก4คนสินะขอโทษนะคะที่ Archer ทางฝั่งเราน่ะไปสร้างปัญหามากมายให้กับคุณน่ะ ดังนั้นสัตว์ประหลาดที่ไม่รู้จักพวกนั้นก็คือการกลายร่างของพลังและจิตใต้สำนึก ของ Demon Archer สินะคะ ใช่แล้วฉันเองก็ไม่ค่อยมั่นใจเกี่ยวกับเรื่องนั้นนักหรอกนะแต่ว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นน่ะ ช่างไร้ความรับผิดชอบอะไรขนาดนี้นะครับข้อแรกข้อ2ดูน่าสงสัยจริงเลยนะ น่าสงสัยอะ <laughs> หน้ากาวก็มา อ๋อไม่ใช่นะครับก่อนหน้านี้นะฮะมันแปลว่า เจ้าตัวพวกนั้นน่ะมีแค่ตาเดียวด้วยนะครับ <laughs> แล้ว NOBU ก็โชว์ตาเดียวให้เห็นด้วย นะฮะโอเค ประโยคนี้นะครับนะ NOBU ก็จะพูดประมาณว่า ก็ตาอีกข้างหนึ่งของมันน่ะซ่อนอยู่ใต้ผมยังไงล่ะใช่ไหมล่ะ เห็นไหมมาชูน่ะตรงนั้นน่ะก็เป็นแบบนั้นไม่ใช่เหรอ อย่าเอาตัวฉันไปเปรียบเทียบกับอะไรแบบนั้นสิคะ นั่นสินะมาชูจะน่ารักยังไงก็ตามฉันน่ะเจอเจ้านี่ระหว่างการต่อสู้ด้วยนะคะมันเป็นจานหรือว่าบางทีอาจจะเป็นหม้อเหล็กหรือเปล่า ดูเหมือนว่าพลังเวทที่รั่วไหลออกมาจากจอกจะคัดลอกสิ่งที่ตัวฉันน่ะคิดว่ามีค่าออกมาน่ะ มีค่างั้นเหรอคะหม้อสีดำแล้วก็จานเก่าๆพวกมันน่ะดูไม่ค่อยมีค่าเท่าไหร่เลยนะคะ มาชูขอฉันดูพวกมันหน่อยได้ไหม อะไรกันน่ะภาชนะที่ดูสกปรกพวกนี้น่ะอาจจะเป็นของมีค่าที่มาจากตะวันออกไกลก็ได้นะ เจ้าชาวตะวันตกไร้มารยาทดีคิวน่ะจะต้องต่อยหน้าเธอที่ไม่เข้าใจคุณค่าของสิ่งที่เรียบง่ายแบบนี้แน่นอน ก็ถึงแม้ว่าเธอจะบอกว่ามันมีค่าก็เถอะเอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนนะถ้าเกิดเธอพูดอย่างนั้นมันทำให้ฉันสงสัยน่ะพวกนั้นน่ะเป็นเซตชาใช่ไหมเอามันมาที่ห้องแลบของฉันได้เลย คุณสนใจในพวกมันงั้นเหรอคะ ก็ดูที่สีของมันสิ เป็นกาน้ำชาที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เหล็กนั่นก็คุณภาพดีซะด้วย มีผิวที่เนียนด้วยนะ ผิวสัมผัสที่เนียนนะครับ แต่รูปร่างแล้วก็สีอาจจะดูน่าเบื่อไปสักหน่อย แต่ถึงอย่างนั้น ฉันก็ยังรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์ที่ดึงดูดผิดคาดเลยล่ะ หรือบางทีอาจจะไม่มีมากนักก็ได้มั้ง นั่นคือความหมายของสิ่งที่เธอเรียกว่าความเรียบง่ายยังไงล่ะ ข้อแรกนะครับ ข้อ2 มันจำเป็นจะต้องอธิบายอีกเหรอ โอ้ เธอเนี่ยก็รู้ดีเหมือนกันนี่นา เดี๋ยวฉันน่าจะชงชาให้เธอกินทีหลังนะ ไหนดูซิ ฉันว่าฉันเช่าวัดไว้ที่ไหนสักแห่งนะ ถ้าเกิดเป็นแบบนั้น พวกเรามุ่งหน้าไปที่ศูนย์กลางของจุดแปรผันกันเถอะค่ะ พวกเราปกติแล้วจะหมายหัวของเธอ แต่ว่าฉันหวังว่าพวกเราน่ะจะสามารถทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดีนะ ใช่ ไปกันเถอะทุกคน สู่การผจญภัยที่รวบรวมชาติด้วยกำลังกันเถอะ โอเค เราก็ได้ Oda Nobunaga นะครับ มาเป็น servant ชั่วคราวนั่นเอง
うむ、仮契約というやつじゃな。
มือเป็น servant เป็นพันธสัญญาชั่วคราวสินะ
とりあえずわしの草履取りから始めるがよいぞ。
พวกเราเนี่ยมาเริ่มตั้งแต่ศูนย์กันเถอะนะ
ああ、懐には入れんでいいからな。
แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้อง อะไรเนี่ย เปิดอกคุยกันหรอกนะครับ โอเค อันนี้ก็จะอธิบายนะครับว่า servant ตนนี้เป็น servant ชั่วคราวนะครับ ซึ่งจะอยู่ใน Event นี้เท่านั้น ถ้าอยากได้เธอถาวรเนี่ยจำเป็นจะต้อง เก็บ point นะครับ เอาไปแลกนะ อะไรประมาณนั้นนะครับ โอเค ตามนั้นซึ่งผมได้ตัวเต็มมาแล้วนะฮะ โอเค ทีนี้นะครับ เราจำเป็นจะต้องเล่นเนื้อเรื่องต่อนะฮะ เพื่อ ปลดล็อก นะ ในส่วนของด่านต่างๆนั่นเองนะครับ ต้องเล่น act แรกก่อน โอเค ก็ จบไปเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับตัว Prologue ครั้งหน้าเรามาเจอกันนะครับกับ act ที่1นะฮะสำหรับครั้งนี้ผม APPTUNG ขอตัวลากันไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เอาไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย เจอกันครับ เย้ พีสื่อพีสื่อโอเรียวสั่งเดส พอดีว่าเจ้าแอปกาวนั่นฝากมาบอกนะว่าตอนนี้เจ้านั่นน่ะ live stream อยู่ในทวิตด้วยล่ะ ไลฟ์ทุกวันตั้งแต่2 ทุ่มเป็นต้นไป ลิงก์ทวิตอยู่ด้านล่างอย่าลืมเข้าไปกดดูเข้าไปกด follow ด้วยล่ะ
โอเลียวซัง
อ่ะแย่ละเรียวมะมาเพนโลด
โอเลียวซังเอาตัวจีนของผมคืนมา